ไม่โทรเรียกรถโรงพยาบาลเหรอ ไม่ยอมมีครอบคลอดบ้านก็ได้แล้วแหละ
คลอดง่ายๆเด้อบักหลาเอ้ย คลอดง่ายๆคลอดง่ายๆ เจ็บมาเรื่อยๆอยู่บ่ เออเจ็บนี่ก็ค่อยๆนี่ล่ะ ตรงนี้ดอก ค่อยขี่ไป อดเอามันเจ็บธรรมดาล่ะ
ไม่บอก นะ
อดเอาห้องอย่าให้อดเอาค่อยๆ ซีดๆเอา ซีดอย่าห้องซีดเอา นี่อย่าห้องอย่านี่ ค่อยซีดเอา เจ็บทุกคนนั่นล่ะคลอดลูกมันเจ็บทุกคน
เวลาใหม่
ถ้าหมอบอกให้เบ่งกะ คอยเพิ่นเบ่ง ตั้งใจบอกเพิ่น บอกง่ายๆเด้อบักหลาเอ้ย คลอดง่ายๆคลอดง่ายๆ ให้เจ็บให้ปวดโดน
อ๋อพี่แท้ เดี๋ยววันนี้ผม น่าจะลาพี่ เนี่ยผมกำลังไปสแกนผมสแกนหน้าแหละเดี๋ยวแล้วนี้เมียผมเพิ่งโทรมานี่ไงมันท้องน่ะแล้วผมเอารถใหญ่กลับมารถใหญ่แล้วพี่พาไปโรงพยาบาลเนี่ย มันจะคลอดแล้วดิว่ามันท้องมันเจ็บท้องแต่เมื่อคืนแล้ว เหรอพี่แท้ โอเคพี่โอเคครับ